เราลงพระโสดาบันก่อน พระโสดาบันเนี่ยท่านรักษาแค่3อย่างง่ายๆ 1คือศีลรักษาเท่าชีวิต ถามว่าจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ยังไง อ้าวก็ในเมื่อเรา มีพรหมวิหาร4อยู่ ดังนั้นศีลก็ต้องบริสุทธิ์ ถามว่าพรหมวิหาร4เราจะรักษายังไง ในเมื่อเรารักสุขเกียรติทุกอย่างไร เราก็ไม่อยากให้คนอื่นทำกับเราแบบนั้นถูกไหมครับ เอาเราก็นั่งมองดูสิว่าถ้าศีลข้อ1เนี่ย ถ้ามีคนมาฆ่าเรา คนมาประทุษร้ายเรา คนมาเบียดเบียนร่างกายเรา เราอยากให้เป็นไหม แล้วคนอื่นก็คงไม่อยากให้ใครทำแบบนี้กับเขาเนาะ แล้วทำไปเรามีคนเคยทำกับเราแบบนี้ไหม มี เราเจ็บไหม เจ็บ เราทุกข์ไหม ทุกข์ แล้วถ้าเรากระทำแบบนี้ออกไปอ่ะ เขาจะไม่เป็นเหมือนเราหรือ เนี่ยมันจะเริ่มมีสติขึ้นมาละ มันจะหยุดละ เฮ้ย ทำจริงเปล่า เหมือนไปลักทรัพย์คนอื่นมาเนี่ย คนอื่นเขาหาเงินมาได้ ด้วยแรงกาย แรงใจของเขาถูกคนอื่นด่า คนอื่นว่า ถูกเหยียดหยาม ถูกต่างๆนานากว่าจะได้เงินมาเนี่ย ณ วันหนึ่ง เหมือนเราเองเนาะ กว่าจะได้เงินมามันยากเนาะ แต่ละบาทแต่ละสตางค์ไม่ง่ายเนาะ ณ วันหนึ่งมีคนเอาของเราไปซะงั้น เอาเราเป็นไงโอ้ย มันช้ำใจ มันแบบเสียใจมาก หรือบางคนมายืมเงินเราแล้วมันไม่คืนน่ะ เขาไม่เคยรู้หรอกว่ากว่าเราจะได้มาแต่ละ5แต่ละ10เนี่ย มันทรมานขนาดไหน กว่าจะไปแลกอะไรมาหลายๆอย่าง อดหลับอดนอนตากตำ กว่าจะได้มาแต่ละอย่างเนี่ยมันยาก และณวันหนึ่งอยู่ๆมาเอาของเราไป เราช้ำใจมากเลยเนาะ ช้ำใจที่เสียใจ ช้ำใจที่มัน เหมือนกับทรมานน่ะ ถ้าเราไปเอาของเขามาบ้างอะ เขาจะเป็นยังไง ก็คงไม่ต่างกับเราเนาะ เหมือนศีลข้อ3นี่เขารักกันมากๆเลย เหมือนเรากับคู่ของเราเนี่ยรักกันมาก นะวันหนึ่งมีคนมาแย่งไปอ่ะ เหมือนสมัยเนี้ย ผัวน้อยเมียน้อยเยอะกันเนาะ มันก็เป็นปกติเนาะ ถ้ามีคนมาทำกับเราแบบนั้นน่ะ แล้วเราจะคิดกับคนอื่นแบบนั้นไหม ก็คงไม่อยากทำแล้วเนาะ ไอ้เรื่องวาจานี้สำคัญ เวลาที่คนพูดปดเนี่ย เราบอกว่าเราไม่อยากพูดปด เราห้ามตัวเองลำบากนะ แต่เราต้องมองย้อนกลับมาว่าทุกครั้งที่มีคนมาหลอกเราอะ แม้แต่การพูดบางอย่างที่มันบิดเบือน แค่เวลาอย่างเงี้ย บอกว่าจะมาบ่ายสอง มาบ่ายสองครึ่งเงี้ย เริ่มละ มันคือการปดแบบนึงเนาะ แต่นิดหน่อยใช่ไหม ไอเนี้ยเรายังรู้สึกละ แล้วไอ้การโกหกบางอย่างที่มันรุนแรงมากๆอะ เราโดนแบบนั้นน่ะ มันทรมานไหม ทรมาน ใจเขาใจเรา เราอยากทำให้คนอื่นทรมานเหมือนเราไหมล่ะ ก็ไม่อยากเนาะ พูดส่อเสียดอย่างเงี้ย เดินมาทัก ทำไมอ้วนจัง อ้าว ไอ้คนมันรับไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นไง เสียดเข้าไปแล้วเนาะ ข้าวไม่กิน ไม่กินละ ไม่ทำอะไรละ มันจิตตกไง ทำไมเป็นอย่างนั้น ทำไมเป็นไปเสียดไปสีไป คือมันต้องทำให้เขาเจ็บขนาดนั้นเลยเหรอ อย่างเงี้ย แล้วถ้าเป็นเราโดนบ้างเนี่ย เราเป็นยังไงบ้าง ดังนั้น มันจะเริ่มหยุดอาการต่างๆเหล่านี้ได้จากสติที่มันทันมากขึ้น แล้วก็เห็นว่าสิ่งที่เราทำไปอ่ะ ถ้ามันโดนกับเราบ้างอ่ะ เราก็คงไม่อยากโดนแบบนั้น หรือเรื่องเพ้อเจ้อเนี่ย พูดไปเรื่อย พูดอย่างนั้น พูดอย่างไปหว่านล้อมให้คนอื่นเชื่อตามที่เราอยากจะให้เป็นอ่ะ หยุดเสีย มันเสียประโยชน์เขา ถ้ามีคนมาหว่านล้อมเราบ้างอ่ะ แล้วก็หลอกเอาทรัพย์สินเงินทองเราไปบ้างอ่ะ เราจะรู้สึกยังไง โง่ และยังเสียของอีก ซ้ำไหม ช้ำสองเด้งเนาะ ดังนั้นเขาเจ็บไหม เจ็บ ไอ้เราก็ไม่อยากทำแบบนั้นแล้วล่ะ ดังนั้นศีลแต่ละข้อเนี่ย เราต้องรักษาด้วยการเห็นโทษของมัน โทษของมันที่เกิดขึ้นว่าเมื่อไรก็ตามที่อะไรก็ตามมันเกิดขึ้นกับร่างกายเราเนี่ย อย่าไปโทษว่าใคร เจ็บไข้ไม่สบายนี่ก็ข้อหนึ่ง เงินไม่มี เงินหมด บ้านไม่มีที่อยู่ บ้านถูกไฟไหม้น้ำท่วม ก็ข้อสอง คนใต้บังคับบัญชาไม่เคยเชื่อฟัง พูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อ พูดไปเขาก็ไม่ฟัง พูดไปก็ไม่มีใครเคารพ ก็ข้อสาม ถูกโกหก ถูกด่า ถูกว่า ถูกเสียดแซ เสียดสีต่างๆนานาเนี่ย เสียดแทงไปเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าข้อสี่ มอมเมาหลงไหลใฝ่ฝันอย่างนั้นดีอย่างนู้นชอบ ออกจากมันไม่ได้สักทีก็ข้อห้า เนี่ยโทษของมันที่เกิดขึ้น และถ้าโทษอันเนี้ยไปเกิดขึ้นกับคนที่เป็นอันบุคคลนั้นเป็นที่เรารักเนี่ย แล้วเราเป็นคนทำเนี่ย โหมันเศร้าเนาะ